สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเองฮู้ แล้วก็เราจะมาทำคลิป 10 สิ่งน่ารำคาญใน Brookhaven นะคะ ก็ใครเป็นกี่อย่าง ใครเป็นสิ่งที่พูดมาในคลิปนี้บ้างก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ใครเป็นเยอะ ใครเป็นน้อยก็คอมเมนต์มาด้วยละกัน อันนี้คนนี้นะ ที่จะมาช่วยเราในการทำคลิปวันนี้ นี่เลย เดี๋ยวขอเขาเปลี่ยนตัวก่อนนะ ตัวนี้ใช้ถ่ายละครนะคะ เรื่องอะไรเอ่ย ต้องไปรับติดตามรับชมนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงหรอกนะ ลงคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว เร็วๆนี้จะลงให้นะ เรื่องนี้สนุกมากเลยแต่อาจจะน่าเบื่อนิดนึง <laughs> โอเค เปลี่ยนละ อย่างที่หนึ่งนะคะ ก็คือโซฟานั่นเอง โซฟานะมันก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องไปหยิบที่ Club Boost นะคะ Club Boost นี่เราต้องทำอะไรอะคลิกเหรอ อ๋อ นั่งโซฟา แล้วก็ได้โซฟามาแล้ว ก็ได้โซฟาแบบนี้เลยนะ แล้วก็ลงไปข้างล่าง นี่ แล้วก็ไปหาคนนี้เสื้อขาว แล้วก็หยิบโซฟาขึ้นมา เดี๋ยวให้เขา กดเข้าแต่งตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเขาหยิบโซฟา มันจะได้ดูเหมือน feel นะ แต่ว่าไม่เห็นหรอกนะทุกคนนะ แล้วก็เราก็หยิบโซฟาขึ้นมาชึบ โอ้ แล้วก็ให้เขานั่ง แล้วเราก็หมุน ฟิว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  แล้วกดออกปุ๊บเขาก็จะกระเด็นอย่างนี้ เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง โอ้ยนี่ลายอะไรเนี่ย แล้วก็หมุน เดี๋ยวขยายกล้องให้ อันนี้หมุนหมุนหมุน แล้วก็โอ้โหโอ้โห กระเด็นไกลมาก โอ้โห กระเด็นไกลสุดๆไปเลย กระเด็นไกลมาก ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมขออีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง <laughs> อยากเล่น อย่างที่สองนะคะก็คือรถเข็นนะ รถเข็นเนี่ยมีไว้แบบแกล้งคนตอนแต่งตัวแบบนี้ หมุนหมุนเหมือนกัน เดี๋ยวขอหมุนใหม่ หมุนหมุนหมุนวิวโอ้โห โอ้โหกระเด็นไกลมาก กระเด็นไกลกว่าโซฟาอีก แบบนี้เลย เดี๋ยวเช็คก่อน โอเค ขออีกรอบหนึ่งหมุน หมุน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 ฟิว หมุนสนุกมาก เดี๋ยวลองดูบ้าง แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกดเข้า โอเค แล้วก็ให้เขา อ๋อ มันจะไปอย่างนี้เลย ไปเลย หายไปจากหน้าอวตาร ปิ้ว <laughs> กระเด็นกันตรงนี้ โอเค ที่สามนะ ก็คือโดนบังตอนแต่งตัว ทุกคนก็เคยเป็นแบบนี้ แล้วก็แต่งตัวอยู่ใช่ไหม แล้วก็แต่งตัวใส่มง ใส่หมวก ใส่ปลาหมึก ใส่ปลาหมึก เออ น่ารัก แล้วก็มีคนมาบังแบบนี้ แปะ มีคนบัง บังแบบนี้ เราก็จะไม่เห็นอวตารของเราตอนแต่งตัว เราก็จะแต่งตัวไม่ได้ แล้วทุกคนเป็นตอนเกิดมา ว่าเกิดมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วพอเกิดมาปุ๊บ กดปุ๊บ กด play ปุ๊บ แล้วก็จะเข้ามาหน้าแต่งตัวแบบนี้ แล้วก็โดนบัง อย่างนี้ แทนที่เราจะได้แต่งตัวดีๆเราก็ต้องมาวิ่งก่อนเราจะได้แต่งได้นะคะ อย่างที่สี่ก็คือโดนขโมยรถ เอารถอันนี้ดีกว่าน่ารัก นี่ โอเคได้รถมาแล้ว นี่แล้วก็แต่งตัวแล้วก็มีคนขโมยรถเราไป เฮ้ย เอารถกลับคืนมา แล้วเราก็ต้องลบรถออก แล้วเขาก็ตก <laughs> อยู่ตรงนั้น แล้วก็เสกรถใหม่ แล้วก็ แต่งตัวเหมือนเดิมใส่อู้นะ ใส่น้องปลาหมึก แล้วก็มีคนมานั่ง แล้วก็ขโมยรถลงไป ไม่เอารถกลับมา แล้วก็ลบรถ แล้วก็สร้างรถใหม่ แล้วถ้ามีคนเอาอีกก็ลบรถ แล้วก็สร้างรถใหม่ไม่ได้แล้วเพราะมันต้อง cooldown 5 วิก่อน แทนที่เราจะได้ขับรถ <sighs> เศร้า อุ้ยนี่อะไรอะโรงเรียนประจำบ้านหลังที่15เดี๋ยวไปดู นี่หลังนี้ คือ สอนไฟฟ้าเหรอ เหมือนโรงเรียนเด็กเลยนะ โรงเรียนเขาอะเดี๋ยวเราสร้างบ้านก่อนนะ สร้างบ้าน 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 เอาหลังนี้ละกัน หลังนี้สวยมาก ต่อไปเป็นอย่างที่5นะ ก็คือ ควัน กดตรงนี้ ไอ้กล่องสารพัดนึก แล้วก็มีควันสีแดงๆ นี่ อันนี้เลยควันแดง เราเคยเจอกับเหตุการณ์จริงแบบนี้เลยนะ ก็คือบ้านหลังนี้เลย แล้วก็ควันสีแดงเลย นี่เขาก็มาจุดหน้าบ้าน แล้วก็ไปจุดในบ้านด้วยนะ แต่อันนี้ขออนุญาตไม่เข้าบ้านนะขี้เกียจ จุดแบบเนี้ย จุดแบบนี้เลย จุดแบบเนี้ย <laughs> แล้วเราก็โดนใช่ไหม แล้วก็เราก็เล่นใหญ่กับเขา นั่นแหละ สุดยอดไหมล่ะ ต่อไปเป็นอย่างที่6นะ ก็คือ ป้ายอยู่ข้างบนใช่ไหมนี่ป้ายที่มันเขียนว่า Open เนี่ย สมมติเป็นป้ายอันนี้ แปะ ป้ายเนี้ยก็จะมีประโยชน์นะ ก็คือสามารถพิมพ์บอกได้นะว่าเราทำแบบไหน เปิดร้านไอติม เปิดร้าน อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> พิมพ์สระอี ใส่อีโมจินะ โอเค แบบนี้นะ โอ้ย มีคนมา ถ้าเขาบ้านฉันแบนนะ แบนนะ แบนนะ <laughs> ก็คือป้ายเนี้ยมันจะมีประโยชน์ด้วย แล้วก็มีข้อเสียด้วยก็คือมีคนเอามาแปะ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 เต็มบ้านเลย คือแปะได้5ครั้งใช่ไหม แล้วเขาก็แปะแปะแปะเต็มบ้าน แล้วก็ลบบ้านหนีก็ไม่ได้ด้วยนะ อย่างที่7ก็คือการโดนปล้น ปล้นนี้ นี่ ทำอะไร <laughs> รถเข็นมาเล่นอีกแล้ว รถเข็นเอาเข้าประตูได้ด้วยเหรอ ต้องนั่งตรงข้างปลายใช่ไหม นี่ รถเข็นเอาเข้าประตูได้ด้วยเหรอ ฉันว่าไม่ได้นะ เอาเข้าได้ค่ะ <laughs> ลืมล็อกประตู เดี๋ยวล็อกประตูก่อน ล็อกประตูละ เข้าได้ไหม ฉันว่าเข้าไม่ได้หรอก มันกั้น เข้าไม่ได้นั่นแหละ จบแล้ว นี่เตียงนี้แล้วก็นอน แล้วก็กระโดด นี่ ตอนแรกก็ไม่รู้วิธีวางเตียงให้มันหัวมันเข้ามาข้างในอะนะ แล้วเราก็หยิบระเบิดใช่ไหม ระเบิดอยู่ไหน นี่เจอละ แล้วก็ขึ้นไปบนบ้านหลังนั้น แล้วก็ไปหาห้องที่มีตู้เซฟ บางบ้านเขาก็ซ่อนตู้เซฟไว้แบบเป็นที่ลับอะนะ เดี๋ยวให้ อนุให้คนนู้นเขามาระเบิดดีกว่า เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งน่ารำคาญ เอ้าติดประตูเหรอ <laughs> ติดประตู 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 เดี๋ยวให้เขาไประเบิดแล้วกัน เพราะว่าตอนยืนแต่งตัวมันจะแบบ มันจะเด้งขึ้นมาข้างหน้านะแป๊บหนึ่ง นี่มันแบบนี้มันจะบอกว่า อะไรเนี่ย ชื่ออะไรนะ patticha 22ได้ปล้นตู้เซฟของคุณ แล้วมันก็จะแบบ อุ้ยฉันใส่หน้าอะไรอ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาตอนแต่งตัวแล้วก็กดไม่ได้ด้วยนะ เนี่ย ตลอดประจำ เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง อย่างที่8นะก็คือกดกิ่งรั้วหน้าบ้าน อย่างนี้แล้วก็นอนแล้วก็มีคนกดกิ่ง ทุกคนได้ยินปะ <laughs> มีคนกดกิ่งแล้วนะ ทุกคนได้ยินใช่ไหม ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขากดกิ่งรัวมากเลย ปุ๊บปุ๊บปิ๊ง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  แล้วมันก็แบบน่ารำคาญมาก โอ๊ยไม่มีอีกแล้ว ที่9นะก็คือขับรถบังหน้าบ้าน ก็คือมีคนขับรถไอ้รถอันนี้เลย นี่รถบรรทุกคันยาว แล้วก็มีคนมาขับบังหน้าบ้านเรานะ <laughs> เดี๋ยวจะสร้างรถใหม่ ให้ไปรถ อุ๊ย อุ๊ย ไปไม่ได้ อ้าว เมื่อกี้ยังไปไม่ได้อยู่เลย <laughs> ก็มีคนจอดรถบังหน้าบ้านใช่ไหม แล้วเราก็เข้าออกไม่ได้ทำแบบบังวิวทิวทัศน์มาก เดี๋ยวเราขอบัง หน้าบ้านคุณนี่ <laughs> เอ้า ไอ้นี่ขับมา จอด อึ๊บ เดี๋ยวลบรถทิ้งก่อนที่เขาว่า อย่างสุดท้ายนะก็คืออย่างที่10ตรงป้ายนี้ แถวบ้านหลังที่13 24นะ ชั้นบนสุดเลยก็จะเป็นป้ายนี้นี่ มีคนมาเขียนไว้แล้วด้วย นี่ แล้วก็ปีนขึ้นมาอย่างนี้ เป็นป้ายที่แบบไว้แบบบอกว่าเราโฆษณาอะไรบ้าง โอ้ยมีคนเขียนแล้วนะ แล้วมันก็บอกชื่อคนเขียนได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเขียนกัน ส่วนใหญ่ที่เคยเห็นนะ เขาก็จะพิมพ์กันอย่างเงี้ย ตามคลิปเลยเนี่ย เขาพิมพ์กันอย่างเงี้ยนะ เอ้ยแต่ทุกคนอ่านแล้วไม่เป็นนะ แล้วแต่คนนะ ฉันไม่ได้ว่าพวกเธอนะ แต่พอฉันมาสร้างบ้านแบบนี้ฉันชอบสร้างบ้านแบบนี้มากเลย แล้วฉันก็ต้องมาอ่านใช่ป่ะ แล้วใครพิมพ์เขาก็ต้องอ่านกันถูกป่ะ ฉันก็ไม่ได้สนใจมันหรอกนะ แต่ช่องเราเป็นอย่างนี้ ใครอ่านเป็นมะเขือเทศ <laughs> <laughs> เปลี่ยนสีด้วย <laughs> มะเขือเทศนี่ไม่ได้หมายถึงหน้าเป็นมะเขือเทศหรือแก้มเป็นมะเขือเทศ เข้าใจปะเอ้ย เธอมาเปลี่ยนทำไมลงไปเลย เดี๋ยวใหม่ไม่เขียนมะเขือเทศแล้วใส่ไข่อีโมจิดีไหม อีโมจิกะใส่อีโมจิ เดี๋ยวนะอีโมจิเอาหัวใจนี่ สีชมพูอ้าวใส่ไม่ได้ แล้วอันอื่นใส่ได้ไหมอ่ะ อันนี้ เอาแบบหัวใจหลายชั้น เอ้า ขออีกรอบนึง เดี๋ยวใส่อีกรอบนึง ใส่อีกรอบนึง ปึ๊บ ใส่หัวใจได้ อันนี้ เอ๊ะได้แล้ว เอ๊ะสวยงามครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิป Brookhaven อีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ